ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 นางสาวชนิดา ทนันตา โรงเรียนเพียงหลวง 1 บ้านท่าตอน ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาวชนิดา ทนันตา เกิดวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2535 ภูมิลำเนา อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ รับราชการวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านแม่โป่ง จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนดอยสะเก็ดวิทยาคม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 3 คาบต่อสัปดาห์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 3 คาบต่อสัปดาห์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 3 คาบต่อสัปดาห์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน 6 คาบต่อสัปดาห์ รวมทั้งสิ้น 24 คาบต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 ครูเวรวันพุธ ครูเวรดูแลนักเรียนพักนอน จัดอาหารว่างและเครื่องดื่ม ดูแลร้านกาแฟและร้านค้าผลิตภัณฑ์นักเรียน และงานด้านพิธีกร ด้านการปฏิบัติตน แบ่งออกเป็น 6 หัวข้อดังต่อไปนี้ 1. วินัยและการรักษาวินัย ปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมาย โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา เข้าร่วมประชุม แต่งกายถูกต้องเหมาะสม 2. คุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เช่น เสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจ มีมารยาทที่งดงาม ความรัก และเมตตาต่อศิษย์ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เช่น การประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม 5. จิตวิญญาณความเป็นครู มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่น เต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้อง แก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันทั้งในและนอกเวลาราชการ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู จัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ด้านการปฏิบัติงาน แบ่งออกเป็น 6 หัวข้อดังต่อไปนี้ 1. การจัดการเรียนการสอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม จัดทำสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย และการพานักเรียนไปทัศนศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดตกแต่งห้องเรียนให้เป็นบรรยากาศในเชิงบวก และจัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือผู้เรียนด้านการเรียนและการปรับพฤติกรรม 3. การพัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เช่น การวิจัย อบรม อบรมออนไลน์ 4. การทำงานเป็นทีม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย และมีการช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ และมีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี มีการนำสื่อการเรียนรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในกระบวนการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดความน่าสนใจ และผู้เรียนได้รับความรู้ที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ